สวัสดีครับ มาครับพี่น้องครับ อัปเดตงานครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิม เฮ็ดแหนบ อาทิตย์หนึ่งมันเลี้ยวแล้วพี่น้อง
ยุ่นเนาะมึงรอจากยุ่น รอจากญี่ปุ่น
นี่ครับผม
รถยุ่นมึงรอจากญี่ปุ่น
สร้างกี่ข้านเนาะ สร้างกี่ข้านอาทิตย์หนึ่งกับเลี้ยวเลย
รถญี่ปุ่นมึงรอญี่ปุ่น
โอ้ ลอกของญี่ปุ่น ข้างนี้ใส่เรียบร้อยยังกลางปุ่นนะพี่น้อง ต้องถอดไปเฮ็ดมันบ่นั่น ต้องถอดไปเฮ็ดก่อนเนาะ ต้องถอดไปเฮ็ดก่อนมันบ่
สร้างกระจอกเนาะ
รถญี่ปุ่นต้องรอของจากญี่ปุ่นเพิ่นว่า หลายกาดจ้า
มีพันต่ออยู่
เลี้ยวข้างหนึงหรือถอด ข้างขวา เอาไปเฮ็ดก่อน สร้างขี้ข้าน
เนี่ยรู้เนี่ยพี่ยาง
เมา
เป่าอ่ะลมเป่าอ่ะ
ล้มยัง
ข้าแต่เมาอยู่
ลมเป่าลูกปืนไงมันกระเด็นมาเนี่ย
ตัวเตะ
กลับมาเอามาจอดตรงนี้แล้วขึ้นไปนอนปั๊บเลย แต่เราปีนทั้งนั้น แนวเป็นแนวเลย
เจ้า
มันโยกจระบีมันโยกใส่พื้นแล้วบอกไม่อะมันบ่อย่างห้องเนาะไปอะไรดู เอามือจกจระบีบ่ทาน้ำแป๊บเนาะ มันนี่เข่าอยู่หรือปั่นอยู่นั่น เข่ามันก็เต็มแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
ได้ใส่หมู ใส่ตั้นนะ มันใหม่แล้วนะ เนื้อคือหมูเนื้อป่ะ เนื้อนะ
หมูเนื้อไม่รู้ หมู
งานไม่ทำลำอย่างเดียว
ไปลุกแล้วยาง
ยกคนกี่เท่าออกลูกว่ามันควาย
เพราะนั้นมันบอกว่า <laughs> ถอดเรียบร้อยแล้ว
เอ้ารุดเลยวะ เอา จับมันซื้อรุดอ่ะโอ้ตายแล้ว อะไร
แล้วคนยากไหนไหนแล้ว
ผู้สาว
พ่อสาวสำนีซะก่อนแก้ก่อน พ่อเอาไว้สำนีละ
มันก็ติดได้ตัวมัน มันติดบ่นบ่ติดนะบ่น่าติดบ่
กูก็จะต่อกันมันอ้าเลยวะเอาคิมล็อกมาดิคิมล็อกมาดิ
บัว ตัวออกไปทางคุณนะ
ติด
เจ้าลองเบิ่งแล้วบ่
เหลียวเบิ่งก็รู้ด้วยนะ
เดี๋ยวเบิ่งหยังผมว่ามันต่ำกว่าหน่อยนึงเลยน่ะ
ติดจ้ะ
ที่ต่อเดี๋ยว ปัญหามันเนาะ
เอาไว้ส่ำนี้ซะ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่
มากก่อน
บอกว่าวันพุธแล้วมา มึงน้อยแล้ววันพุธ
ปานนั้นอยู่บ่
จัดแน่ กับเกี้ยวมาเลย
ปานนั้นดอก
รถลอยกี่ไร่ดอก ต่อที่ต่อออกได้อยู่ใต้
ลื้อออกก่อน เดี๋ยวสิเอาแหนบไปเฮ็ดนะครับ แล้วค่ะ
มันถอดได้ดิ
แล้วละข้างหนึ่ง
ระเบิดตุ้ม
อีกข้างหนึ่ง
ยังรอความหวังตอกได้บน
มันตอกแดงได้ บ่มีหยังตอกดอก
ตัวเสียเลือด
โอ้ยปันก้อนน้อยปฏิออก
เอาบ่ได้
งานประณีตนะครับรถญี่ปุ่นล่อของญี่ปุ่นไปอาทิตย์เลยนะ
ตูมตูม ตูม ก็ตอกออกมาพอเชื่อมเลย
ยี่เขี้ยวไม่จังก็ว่า
เอามันตอกถ้าตอกก็ได้เชื่อมแล้วก็เอาเหล็กถอยออก
มันออกแล้วเนาะ
ตามออกก็ได้วะ
ถอดเครื่องออกก่อนน่ะ แห้งมันฝุ่นไหม
แต่ว่าตอกก็ได้อะเชื่อมนี่เลยเนี่ย
เอาน็อต
เชื่อมแล้วก็เหล็กถอยออกเลย
แล้วก็
เอาน็อตดึงออกมาดิ
อ๋อก็ดึงนี่นะ
แต่ว่ามันตอกบ่ได้
ขัน ขันหมุนออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาน็อตตัวผู้มาขันใส่แล้วก็กิมล็อกจับดึง
คือมา
ชิ้นล็อกอยู่
ติดใจสตาร์ท
ว่าถ้าบ่ได้ดีเชื่อมนี่เลยเชื่อมเหล็กออกมานี่ขวางแล้วก็เอาสกัดถอยตัวเชื่อมออกมาเลย
ไอ้สูตรสตาร์ทอยู่ฝั่งนี้ ไฟช็อตเดิน
ออกว่ะ
สั้นๆกว่านั้นบ่มีบ่
ทำจุดเดียว
ติดถ้อยเสีย
บ่มีแรงตอก
ไปไว้
กินล็อกกินล็อก
คลิปล็อกหนีบดึงก่อนเนี่ย
เอามาใส่น็อตตัวผู้แล้วก็ดึงไง
เจอ
หมดแล้ว
พอเอาไว้ซ้ำนี้ซะ
เสียเลิกเสียงาม
ต้องถอดไหนก็ตามบ่เตรียมเนี่ย
ข้างบนน่ะ ข้างบนไม่ต้องถอดดอกถอดได้ข้างล่างพอแล้วจบ
ยกเครื่องออกก่อน
จบเปลี่ยนได้ข้างล่างน่ะพอแล้วน่ะ ข้างบนบ่เกี่ยว
มันก็เฮ็ด
ฮะ
ก็เฮ็ดวังเปลี่ยนเคียงนี่แหละ
แล้วตัวข้างบนไม่ต้องถอดดอก
มหาชัยทีม
เอาวะลูกพี่
ซื้อนี่มาทำเบาะได้ปะ
หมุนออกหมุนออกนะ
ล็อก
ล็อกถึง
ฮะเฮีย
ฮะ
ซื้อเหล็กมาทำเบาะได้ปะ
บ่เลย
เนี่ย
โอ้
ทำเบาะนอนเองแม่งวะ เหล็กฉากใช้เหล็กก็พอแล้วมันใช้เหล็กแบบเขาหรอก
เครื่องเสียงบึบบึบเลย
โอ้คือมันหมุนวะ
เยี่ยมเลย
คิมล็อกบ่ดี
โอ้
เอามันรูดเนี่ย เอามึง หนีบด้วยเจ้าเนาะ เน็ต หมุนเบื้องนั่นน่ะรูดอ่ะเห็นบ่
หมุนหมุนจักเม็ด
เออ
อ้าวรถอีหยังที่มันมีที่เปิดตะกอ
เอาไว้นั่นแหกเอาตัวถอยไปกูไม่หัวยี่เสีย เอาตัวเงาหน่อยมาดินะ อีฟังกัน
ไปไหนหมุนตัวถอยเดี๋ยว
อี
เอาไฟไหม้แล้ว
คุณจ้างอันนี้เนาะที่ไหน
อะไรตัวมันบานนะ
เนี่ย
เนื้อตัวนี้เขาเป็นหมูไหม
เนื้อ เนื้อห้องไง
เออเอากัน เออ นั่นละ เออสนิมอะ
มันกินไวหรอวะ
รถไปสูง
โอ้
เอาสั่นหรือเอาสั่นตะโกนมอนสั่น
สั่นตัวไม่ได้ ไปวะ
ไป
ไม่ได้อัดจระบี
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้อัด
เดี๋ยวไปสีด โซเน็ก
ไม่ได้อัดจระบีกันให้ ตอก
อัดไหน อัดเข่าอยู่บู๊ หมดปาน ไม่แรงไม่ได้ขึ้น
ไปวะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่แรงไม่ได้คำมาตัวนี้ ฮะ
คำอยู่
บ่ฟังนี่ไหมคำตรงไหน
ข้างหน้าดิ
บ้าบ่จะมาดีดตัวฟังนี่
เอาผู้ดีคำข้างหน้า
มันจะบ่งัดเด้ ไม่แรงขึ้นตัว คลิปล็อกก็ บ่ได้หมื่น
อืม
มันงัดเลยเด้อมันตอกไว้
ตัวสั้นๆนี่เด้ของเจ้าเนี่ยเจ้าตอกเมื่อกี้อะ
สั่นพูด
นั่นละ
อยู่ไว้ดู ไม่ได้เปลี่ยนใหม่
บ่ซื้อมาสำรอง
เออ
งัดแล้ว
สุดแล้วบ่
งัดลงเลยมัน
ขึ้นมาแรงเนี่ย
เป็นแรงเลย
เอามาแล้วนะ
มันก็เปลี่ยนไปวันไหนนี่ พอละพอละ กิ่วแล้ว
เปลี่ยนไหมบ่ สุดแล้วบ่
บ่สุดนะดี
เนี่ยตัวเหงาตัว
เอาคลิปล็อกก็ สวัสดีเลย เจอบีไม่มี
เรียบร้อย เอาครับผม อัปเดตสำนีสักก่อน นะเธอสิแล้วกับพุละมืออื่นมือฮื้อพุละพี่น้องครับ ฝาก ตอน
ช่างใจเย็น
อัปเดตล่าสุดครับผมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยพี่น้อง ใครที่เข้ามาแล้วกรุณาถอดรองเท้าด้วยเด้อ ขอบคุณครับผม